สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาพบกับสาวโคราช สาวนวลอีกแล้วนะจ๊ะเนาะวันนี้กับวันพฤหัสบดีที่สิบเก้า ชวนพี่น้องมาดูของสวยๆงามๆอีกแล้วจ้ะสาวนวลมีอะไรมาอวดพี่น้องอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องสาวนวลเมื่อวานนี้ไปซื้อกับข้าวเห็นดอกไม้สวยลดราคาพี่น้องว่าสวยไหมจ๊ะ หอมหอมเด็พี่น้องดอกอันนี้ดอกลิลลี่นะจ๊ะเนาะ ดอกไม้ฮอลแลนด์จ้ะ ตอนนั้นไปซื้อกับข้าวเห็นดอกไม้สวยๆลดราคาพี่น้องเพราะว่ามันบานแล้วนะจ๊ะเนาะมันบาน ดอกมันบานแล้วมันลดราคาจากราคาเต็มมันเท่าไหร่เนาะ สี่เหรียญห้าสิบ ไม่ใช่สี่เหรียญเอ้ยห้าเหรียญจ้ะพี่น้องเนาะตีรวมไปเลยห้าเหรียญ ลดสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสามเหรียญห้าสิบ ตอนนนจับดูพลิกไปพลิกมาเห็นว่ามันสวย แล้วมันก็หอมด้วยนะจ๊ะเนาะ อืมหอมหอมพี่น้อง หอมชื่นใจจ้ะอยู่กับของสวยๆงามๆก็ชื่นใจอย่างนี้แหละเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้มันก็คือธรรมะอีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าเราอยู่กับของแบบว่า ยังไงล่ะ ไม่สวยไม่งามเราก็จะทุกข์ใจนะจ๊ะเนาะถ้าเราอยู่กับของสวยของงามเราก็จะมีดีมีความสุขจ้ะ เอาละพี่น้องเดี๋ยวเรามาจัดแจกันกับสาวนวลเลยจ้ะพี่น้องมา มาดูกันเลยจ้ะ สาวนวลก็เตรียมเอาอุปกรณ์เอาไว้แล้วนะจ๊ะเนาะก็ แจกันใส่น้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตะไคร้ดา โอ้โหเขามีอยู่สามกิ่งพี่น้อง นี่ มีอยู่สามกิ่งจ้ะ สามกิ่งแต่กิ่งใหญ่ สามกิ่งนี่หนึ่งสอง สามอันนี้นะจ๊ะเนาะ เรามาดูกันพี่น้องโอ้โห แต่ดอกมันเยอะจ้ะมันต้องระวัง ดอกมันพันกันเนาะจ้ะเนาะ ดอกลิลลี่สีขาวก็สวยสวยหอมหอมเลยพี่น้องสาวนวลก็ชอบคือกันจ้ะสีขาว สีชมพูนี่ก็หอมอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเนาะหอมไปอีกแบบจ้ะอุ้ยเขามีดอกเยอะๆพี่น้องรู้จ้ะดูดอกเขาเยอะๆจ้ะ แต่เขาก็เริ่มบานแล้วนะจ๊ะเนาะ เขาเริ่มบานแล้ว แต่ก็ยังบานไม่หมดครบทุกดอกดอกจ้ะก็อยู่กับเราได้ดอกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะ หน้าที่ของเขาก็จะทำให้บ้านเราหอมสดชื่นเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวนวลก็จะ เอาเสียบแจกันไว้ ได้และหนึ่งกิ่ง มากิ่งที่สองพี่น้อง โอ้โห กิ่งอย่างยาวเลยจ้ะ ยาวอยู่พี่น้องจ้ะ กิ่งเขายาวดี แต่สาวนวลก็จะตัดให้มันสั้นอยู่ เพราะว่า กลัวว่าถ้ามันยาวแล้วมันจะน้ำ น้ำมันจะดูดขึ้นไม่ค่อยถึงเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันจะทำให้เราดอกไม้เราเหี่ยวเร็ว ตัดให้เหลือแค่นี้ก็พอจ้ะ กลัวว่า เออลำต้นเขามันจะดูดน้ำขึ้น ไปถึงดอกลำบาก สาวนวลก็เลยตัดให้มันสั้นลงไปอีกหน่อยนึงจ้ะ ได้สองกิ่งแล้ว กิ่งที่สามพี่น้อง กิ่งสุดท้ายแล้วจ้ะ อุ้ยพังนี่ดอกหนึ่งด้วยดิ ดอกนี่หอยเลยจ้ะ หอยหัก หักห้อยแล้วก็ออกแล้วจ้ะนะมันไม่สวย มันดูแบบว่า ดอกหอยมันดูแบบว่า ดูเป็นดอกป่วย ดอกไหนป่วยเราก็ตัดมันออกแล้วจ้ะเนาะ เอาแต่ดอกที่ดีๆ สดชื่นสดชื่นเอาไว้จ้ะ โอเค อันนี้สาวนวลจะกะเอาประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวต้องลองก่อน อันนี้ก็จะตัดออกหน่อยนึงก็พอพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องมาดูแจกันสาวนวลกันจ้า เขามีอยู่สามกิ่งเนาะจ้ะ เขาก็จะทำหน้าที่ให้บ้านเราหอมพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ตุ้มๆก็ยังพอมีอยู่จ้ะ เดี๋ยวสาวนวลจะดมให้ดูด้วยจ้ะว่าหอมไหมนะจ๊ะเนาะ อืมหอมชื่นใจพี่น้องหอมเหมือน หอมเหมือนดอกลีลาวดีบ้านเราจะคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับกลิ่นลีลาวดีเลยจ้ะพี่น้อง คิดถึงลีลาวดีบ้านเราเลยจ้ะ กลิ่นนุ่มๆคล้ายๆกันเลยนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องวันนี้สาวนวลก็มาก็ดอกไม้ สาวนวลก็มานานแล้ว วันนี้สาวนวลก็ขอตัว ลาไปก็ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องมีวันที่ดีๆขอให้พี่น้องมีวันที่มีความสุขนะคะ สาวนวลมาก็ดอกไม้ก็ขอตัวลาไปก็ดอกไม้สวยๆนะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า พบกันใหม่พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ